ผมถามเขาว่าปกติเวลานั่งดื่มเนี่ยเริ่มกันประมาณกี่โมงส่วนใหญ่จะตอบว่า ก็เริ่มประมาณสัก6 โมงเย็นหรือ1 ทุ่ม เพื่อจะเริ่ม ตั้งวงแล้วก็ดื่มแล้วก็พูดคุยกัน ผมบอกกับ เขาว่า บก.เองไม่ชอบที่จะเริ่มงานหรือนั่งดื่มสังสรรค์เนี่ย6 โมงเย็นหรือ1 ทุ่ม ส่วนใหญ่ผมจะชอบประมาณสัก11 โมงเช้าหรือ5 โมงเช้านะครับเป็นต้นไปพูดง่ายๆในอาหารมื้อเที่ยง เขาเลิกตาขึ้นแล้วก็งงว่ากินตั้งแต่เช้าเลยเหรอบอกใช่ กินกันตั้งแต่ตอนเช้าเนี่ยดี ผมบอกเขาอย่างนั้นครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 16 นาฬิกากว่า อยู่ในอาการที่ผมกำลังมึนๆตึงๆแล้วก็กลับมาถึงบ้านก็เลยอัดคลิปนี้ ผมบอกเขาว่า กินเวลาตั้งแต่ 11 โมงเช้าเนี่ยดีครับดีกว่าเริ่มอะไรต่างๆนานา6 โมงเย็นหรือ1 ทุ่ม เพราะว่าเวลา6 โมงเย็นหรือ1 ทุ่ม เวลาไปจบงานปุ๊บมันก็ไปจบกันที่เที่ยงคืนกว่าจะถึงบ้านตี 1 ตี 2เป็นเวลามืดค่ำแล้ว แล้วก็เสี่ยงต่อการขับรถกลับบ้าน อะไรหลายๆอย่างด้วยเวลาไปสังสรรค์แน่นอนครับ มันก็ต้องมีการดื่มสังสรรค์อะไรต่างๆบางคนก็ดื่มน้อย เพื่อจะจิบๆเข้าสังคมบางคนก็ดื่มตามใจตามศักยภาพ ตัวบก.เนี่ยนะครับเวลาดื่มเนี่ยมักจะดื่มแล้วปล่อยใจไม่ใช่เป็นดื่มเพื่อการสังสรรค์จะมักจะดื่มเพื่อปลดปล่อยใจ ปลดปล่อยร่างกาย ก็จะดื่มเพลิดเพลินไปตามร่างกาย ร่างกายต้องการก็ดื่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายเสร็จเมาครับ เมาเสร็จก็ศักยภาพในการขับรถ ก็ ด้อยลงน้อยลงนะฮะ บก.ก็เลยบอกเขาว่าเวลาจะนัดกินกันเนี่ยครับอายุ50กว่าแล้วนะครับไม่ว่างานเลี้ยงรุ่นหรืออะไรต่างๆเริ่มตั้งแต่เที่ยงจะดีกว่า จริงๆท่านนี้เขาจะนัดผมประมาณสัก6 โมงเย็นผมขอเลื่อนนัดมาว่าโอ้โห6 โมงเย็นไม่ไหวหรอก นะครับ เริ่มกันตั้งแต่6 โมงเย็นเนี่ยกว่าจะเลิกงานกว่าจะเริ่มต้นมันก็จบกันเที่ยงคืนตี 1 ตี 2ดึกดื่น อันตรายครับในการขับรถในการเดินทางอะไรต่างๆหลายอย่างทำไมเราไม่กินมื้อเที่ยงด้วยกัน เขาก็บอกตรงว่าไม่เคยเลยที่จะต้องมาดื่มตอนมื้อเที่ยงผมบอกถ้าอย่างนั้นต้องฝึกแล้วครับ อายุ50กว่า นะคะต้องมาฝึกการกินมื้อไม่ มากินกันมื้อเย็นแล้วไปเลิกเอาดึกๆอันตรายครับเราต้องเริ่มกินตั้งแต่มื้อเที่ยง เขาก็บอกเลอโอ้โหไม่เคยเลยต้องมากินกันแต่เที่ยงบางคนจะมีลักษณะแบบนี้ว่ากินตอนเที่ยงเนี่ยโอ้กินได้เหรอกินเหล้ากินเบียร์กินอย่างงู้นอย่างนี้ตอนเที่ยงโอ้โหมันดีที่สุดครับ นะครับกินเหล้ากินเบียร์กินเที่ยงเนี่ยดีที่สุดผมเองนะครับตั้งแต่วัยหนุ่มมาเนี่ยผมปรารถนามากเลยนะครับบก.วิเชษฐ์ปรารถนามากอยากจะมีประเภทแบบ บาร์คาเฟ่บาร์กินตั้งแต่ 11 โมงเช้านั่งไปเลยนะครับ4 โมงเย็นนี่ก็เมาปิ้นแล้วนะครับแล้วก็ออกจากเคาน์เตอร์บาร์ขับรถกลับบ้านแสงอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยสบายแต่ทุกวันนี้อะไรอะไรต่างๆก็เริ่มแต่ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่ม มันจะมืดไปไหนนะครับเวลาของผมเนี่ย ผมชอบตอนกลางวัน บางคนก็บอกโอ้โหกลางวันไม่ต้องเริ่มเลยเวลาเลี้ยงรุ่นนะ เวลาประธานมาเลี้ยงรุ่นหรือเวลาการ์ดเชิญเลี้ยงรุ่นมามันบอกว่าเริ่มตั้งแต่1 ทุ่มเจอกัน ผมบอกเฮ้ยทำไมอายุขนาดนี้แล้วทำไมจะไปเริ่มทุ่มวะ เฮ้ยทำไมพวกมึงไม่นึกว่าเริ่มกันอยู่ประมาณสัก 11 โมงเช้านัดกันห้องอาหารไหนก็ได้นะเป็นห้องแอร์กลางวัน 11 โมงเริ่มกินกันเลยทำไมเหรอกินมันต้องเริ่มตั้งแต่ทุ่มนึงทำไมมันต้องเริ่มทุ่มนึงวะทำไมมันต้องเริ่ม2 ทุ่มวะ นะครับแล้วเสร็จเรียบร้อยก็คุยกันก็ต้องเร่งคุยเวลาเลี้ยงรุ่นนี่นะครับคุยกันตั้งแต่2 ทุ่มไปถึง3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่ม6 ทุ่ม เมียโทรมาตามโอ้โห หลายอย่างนะครับกินกันไปเลยครับ 11 โมงเช้านะ11 โมงเช้าหรือ5 โมงเช้าเนี่ยคนไทยเรียกกันประมาณนั้นนะแล้วก็เสร็จเรียบร้อยก็คุยกันอาหารก็เสิร์ฟคุยกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแอร์มันก็เย็นอยู่แล้วนะกินกันเสร็จผมว่านะ3 ชั่วโมงเนี่ยบ่าย 3นี่ก็เมาปิ้นแล้ว นะเมาปิ้นแล้ว ถ้า พวกตึงๆหน่อยตัวตึงตัวเก่งตัวนู่นตัวนี่นะผมว่าลากได้เต็มที่5 โมงเย็น6 โมงเย็นนี้ไม่ไหวแล้วนะครับอยากจะนอนอย่างเดียวแล้วนะครับอายุขนาดนี้ เวลาอัดคลิปไปก็ไม่รู้ลิ้นเปี้ยหรือเปล่าก็ประมาณนี้อันนี้อัดสดๆเลยนะนี่เพิ่งกลับมาจากการ คุยนะครับกับคนรู้จักผมชอบนะ ประมาณนี้11 โมงพรุ่งนี้ผมก็นัดเขาประมาณเที่ยง นะเที่ยงก็นั่งกินกัน นะครับโต๊ะอื่นตอนพอประมาณสักบ่ายโมงกว่าบ่ายสองก็เช็คบิลแล้วเชื่อไหมครับเดี๋ยวบ่ายสามมีคนมานั่งแล้วแอร์มันเปิดทั้งวันเย็นสบายนะครับมันไม่ได้นั่งกลางแดดเปรี้ยงๆไม่ใช่ร้านแบบโอ้โหไม่มีแอร์เดี๋ยวนี้ร้านมีแอร์หมดแล้วนะครับนั่งกินกันตั้งแต่ 11 โมงเช้าเที่ยงนี่ถ้าเป็นแบบงาน สังสรรค์เลี้ยงรุ่นนะครับโอ้โหกินแต่ 11 โมงเมียก็บอกโอเค นะเมียก็เห็นด้วยผัวอยากจะไปก็ไปเลยกินกันตั้งแต่ 11 โมงเช้า 5 โมงเย็น 4 โมงเย็นกลับบ้านกันหมดแล้วเมีย happy มากนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับพวกประธานเลี้ยงรุ่นทั้งหลายนะครับเลิกนัดกันได้แล้วอายุเยอะกันขนาดนี้นะครับนัดกันทีบอกโอ้โหเริ่มกันตั้งแต่ 6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งโอ้โหกลับบ้านก็รถชนพอดีกลับบ้านก็เมาปิ้นเลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวตอนเมาก็กอดคอเฮ้ยดูแลตัวเองด้วยสักพักเดี๋ยวได้ข่าวแล้ว ขับรถชนเสาไฟฟ้าตาย งานเลี้ยงรุ่นวันสุดท้ายขับประสานงาตาย นะฮะเพราะฉะนั้น กินกันตั้งแต่ 11 โมงดีที่สุดเชื่อผมนะครับนะ วัยนี้อย่าไปลากสังขารเลยครับกินแล้วก็ง่วงนะครับง่วง โอ้ไม่ไหวหรอก ผมเอาหลักสูตรนี้นะครับเอาหลักการนี้ไปก็นำเสนอแต่ละคนแต่ละคนบางทีงานเลี้ยงรุ่นการ์ดเชิญมาแล้วขอเชิญเจอกัน1 ทุ่มโอ้โหผมบอก กูไม่ไปนะเพราะไม่ไหวแล้วเพราะว่า1 ทุ่มกว่านี้เข้านอนแล้วผมจริงๆเข้านอนนะประมาณสักทุ่มครึ่งนี้ยังไม่ได้นอนนะครับแต่ทุ่มครึ่งนี้เป็นเวลาเข้านอนแล้วไม่เกิน2 ทุ่มนี้เข้าห้องนอนแล้วเปิด YouTube ดูประวัติศาสตร์ ฟังนู่นฟังนี่กอดหมอนข้างนอนเปิดแอร์นอนนะครับไม่เกิน3 ทุ่มนี่ก็หลับแล้ว นะครับนี่ทำไมติดว่าเมียนอนดึกกว่าผมนี่นะครับ2 ทุ่มครึ่งนี่ไม่เกินแล้วครับปิดไฟให้ผมนี่ผมนอนเรียบร้อยแล้วตี 4ก็ตื่นวัยนี้นะครับตี 4ตี 3ตี 4ตื่นนี่ถือว่าเป็นโบนัสดีมากนะครับดีมากแต่ถ้าดีกว่านี้คือตี 5ตื่นพอแล้วนะแต่ถ้าซวยมากๆคือตี 2ตื่นมาฉี่ พอมาฉี่เสร็จตี 2ตื่นนี่ซวยมากเลยโอ้โหตื่นตี 2แล้วคราวนี้นอนไม่หลับแล้ว อ่ะคลิปนี้ก็ คร่าวๆครับใครจะเลี้ยงลงเลี้ยงรุ่นนะครับเอาเป็นคลิปฟังเพลินดูเพลินคุยกันไปเรื่อยๆเอามาฝากท่านผู้ชมคลิป จะนัดเลี้ยงลงเลี้ยงรุ่นจะนัดกินนู่นกินนี่เริ่มตั้งแต่เที่ยงเชื่อผมเถอะ นะอย่าไปนัดเลย6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งแก่แล้ว นะอายุเยอะแล้วขับไปเดี๋ยวก็ล่อเสาไฟฟ้านู่นไปหาเง็กเซียนฮ่องเต้กันก่อนเลยไม่ไหวแล้วนะครับ ฝากกันด้วยครับผม สวัสดีครับ